มาจากลำปางฮะมาถึงก็เลยมาคุยเรื่องคอนเสิร์ตที่จะจัดกันวันที่ 29 นะฮะขออนุญาตแนะนำตัวเองนิดหนึ่งนะครับผมขออนุญาตใช้ชื่อว่าลุงแดงนะฮะการได้เจอกันไม่ใช่เหตุบังเอิญถือว่ามีบุญสัมพันธ์กันจึงได้มาเจอกันนะครับที่ใดทำให้กายและใจลุงแดงเป็นสุขที่นั่นคือที่ปฏิบัติธรรมตอนนี้ผมก็ธุดงค์มาปฏิบัติธรรมที่วัดอุ้มไลมีสิทธิ์ครับพอดีที่นี่อาหารอร่อยก็ทำให้กายแข็งแรงและได้ฟังเพลงได้ร้องเพลงก็ทำให้ใจเป็นสุขใจเป็นนายกายเป็นบ่าวเพราะฉะนั้นที่ใดทำให้กายและใจเป็นสุขนั่นคือที่ปฏิบัติธรรมของลุงแดงผมเป็นรองผู้อำนวยการโรงพยาบาลลำปางมา 20 ปี สมัยนั้นคนลำปางเสียชีวิตด้วยโรคหัวใจ วันละ 3 คนนะครับก็ต้องไปเข้าคิวเชียงใหม่นะเราขอเครื่องมือไปก็ไม่มีให้เพราะว่าเขาเอาไปลงเชียงราย ลงเชียงใหม่หมดลำปางเป็นเมืองผ่านเราก็เลยหาเงินบริจาค 94 ล้านนะพี่ต่อยพิงแดนเตอร์วงพิงแดนเตอร์มาช่วยกันนะครับศิลปินเยอะแยะไปช่วยกัน 94 ล้านผมก็ประสบความสำเร็จนะครับทุกวันนี้ก็มีเครื่องมือผ่าตัดหัวใจแล้วก็ช่วยเหลือผู้คนในภาคเหนือได้สบายนะครับผมเพิ่งเกษียณอายุราชการครับอาจารย์รวงทองทองลั่นธมกับอาจารย์วินัยพันธุรักษ์ก็ไปช่วยผมหาเงินสร้างศูนย์หัวใจนี้ด้วยและไปช่วยคนตาบอดที่ลำปางช่วยการกุศล ผมก็มีความคิดว่าทุกวันนี้ผมกินเงินเดือนหลวงหายใจอย่างเดียวก็ได้เดือนหนึ่งเกือบ 50,000 บาทเนาะเพราะว่ารับราชการนี้ก็หวังเพื่อมีบำนาญเลี้ยงนะครับ 20 ปีเงินเดือนไม่เคยขึ้นเป็น 48 แก่ๆแต่ก็ภูมิใจ แต่ตอนนี้เกษียณแล้วเราก็ไม่อยากจะกินเงินเดือนหลวงฟรีๆก็อยากจะทำประโยชน์ให้สังคมผมก็จะเดินสายบรรยาย สากลธรรมะสไตล์โจรคุยกับโจรให้คนละชั่วทำดีทำใจให้เบิกบานด้วยปัญญาภายใต้มูลนิธิหัวใจไม่แพ้การจดทะเบียนมูลนิธิต้องใช้เงิน 200,000 บาททุกวันนี้ไปบรรยายที่ไหนผมไปบรรยายได้ค่าบรรยายมาผมก็เอามาสมทบได้แสนกว่าบาทละ ขาดอีก 90,000 อาจารย์รวงทองรู้ว่าขาดอีก 90,000 ก็เลยบอกว่าเดี๋ยวอาจารย์รวงทองจะมาจัดคอนเสิร์ตให้กับอาจารย์วินัยก็เลยเป็นที่มาของ 29 กุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้นะครับบัตรราคา 1,000 บาทนะครับต่อท่านโต๊ะหนึ่ง 4 คนก็รายได้หลังจากหักค่าใช้จ่ายแล้วเป็นค่าอาหารหักค่าใช้จ่ายแล้วก็จะเอาเข้ามูลนิธิหัวใจไม่แพ้อาจารย์รวงทองก็ยังบอกว่าเนี่ยอาจารย์ชวนลูกศิษย์ลูกหามาร่วมงานนี้แล้วก็ลูกศิษย์อาจารย์จะขึ้นร้องเพลงและบริจาคให้เพลงละ 5,000 บาทด้วยผมก็บอกโอ้โหสาธุเลยนะครับเพราะฉะนั้นก็ถือโอกาสมาร่วมบุญร่วมกุศลด้วยกันก็เลยขออนุญาตนะครับวันนี้ พิมพ์บัตรมาจากลำปางเพื่อที่จะเอาบัตรมาส่งและตะกี้ผมก็ไปติดโปสเตอร์ในห้องน้ำด้วยตัวเองเรียบร้อยแล้วถ้าท่านเข้าห้องน้ำตอนนี้ก็จะเห็นโปสเตอร์เรียบร้อยนะครับเพราะฉะนั้นก็ถือโอกาสได้มาร่วมบุญก็เลยขออนุญาตมาประชาสัมพันธ์ด้วยเพื่อเป็นการประชาสัมพันธ์คอนเสิร์ตขออนุญาตร้องเพลงของอาจารย์รวงทองทองลั่นธมมอบให้กับทุกท่านนะครับ ขอฝากเพลงนี้เพื่อคุณ ถึงโลกจะหมุนขออย่าให้คุณ ลืมได้ ลมจากถ้อยคำหวานซึ้งซึ่งหล่นจากดวงฤทัยให้คนอะไร เลยฝัน ขอฝากเทวันจันฟ้า ช่วยส่งทำนองร้องไห้คุณจำมัน ลำบากยากเย็นเข็นใจ ก็ไม่ใช่สิ่งสำคัญหวังให้คนนั้นชื่นใจ เตือนรำลึกให้นึกถึงคืน วันนี้ สิ่งเราสัญญากันไว้ สาบานว่ามีรักเดียว จะเกี่ยวจะไขว้จะร้อยดวงใจ ห่างกันแสนไกล ไม่คลาย แม้ได้ ฟังเพียงเสียงนี้ หวานชื่นชีวีขออย่าได้มี วันไหน ถ้า จะลืมรักใครขอให้ลืมได้ง่ายได้ผู้เดียวไม่คลาย คือฉัน อย่าลืมนะครับ 29 กุมภาพันธ์ 4 ปีจะมีครั้งเดียว
4 ปีมีครั้งเดียวนะจ๊ะ
มาเจอศิลปินแห่งชาติสองท่านด้วยกันใกล้ชิดเลย เตือนรำลึกให้นึกถึงคืนวันนี้ สิ่งเราสัญญากันไว้ สาบานว่ามีรักเดียว จะเกี่ยวจะไขว้จะร้อยดวงใจ ห่างกันแสนไกลไม่คลาย แม้ได้ ฟังเพียงเสียงนี้ หวานชื่นชีวีขออย่าได้มี วันไหน ถ้า จะลืมรักใครขอให้ลืมได้ง่ายได้ผู้เดียวไม่คลาย คือฉัน ขอบพระคุณนะครับ มีโอกาส ก็อย่าลืมนะครับ มาพบ โอ้ โหสาธุ โอ้ เดี๋ยวขออนุญาตโอ้ยขนลุกเลย โอ้สาธุขออนุญาตเอามาชมคอนเสิร์ตด้วยได้ไหมครับ โอ้ขออนุญาตกราบขอบพระคุณอย่างสูงนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตไปทำความรู้จักท่านข้างล่างเวทีด้วยนะครับอนุโมทนาสาธุด้วยครับโอ้ขนลุกหมดเลยครับเนี่ยครับ ดูราศีสง่าราศีของท่านเนี่ยก็คือเป็นผู้มีใจเมตตาจริงๆนะครับการได้เจอกันจริงไม่ใช่เหตุบังเอิญนะครับ โอ้สาธุครับสาธุโอ้เดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับขออนุญาตเพราะว่าตอนนี้ผมอัดวิดีโอไว้ด้วย ขณะที่ลุงแดงร้องเพลงนี้มีผู้ใจบุญที่ร้านบ้านกุ้งแห่งนี้นะครับร่วมบริจาคนะครับ ตอนนี้ลุงแดงขออนุญาตนับนะฮะเพื่อทุกท่านจะได้เปล่งคำว่าสาธุเราจะได้บุญได้กุศลร่วมกันริมทางนะครับมือสั่นบนครับไม่น่าเชื่อ 3,000พี่นับให้หน่อยดิ สั่นมือสั่น มือสั่น โอ้ไม่น่าเชื่อนะครับมันเป็นสิริมงคลนะครับอันนี้คือความภูมิใจของลุงแดงครับผมชื่อจริงชื่ออธิษฐานวงศ์ใหญ่นะฮะเป็นรองผู้อำนวยการโรงพยาบาลลำปางมา 20 ปีเป็น 48 แก่ๆนะครับเป็น 48 ตั้งแต่อายุ 39 เกษียณ 48 อายุ 60 ครับ 13 ใบก็เป็น 13,000 บาทนะครับ ทุกท่านครับช่วยเปล่งคำว่าสาธุกับ 13,000 บาทด้วยนะครับสาธุขอให้ทุกท่านได้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงอันนี้เป็นน้ำจิตน้ำใจเดี๋ยวผมจะขออนุญาตเอาไปเล่าให้อาจารย์รวงทองฟังนะอาจารย์รวงทองก็ดีใจมากๆเลยท่านไม่คิดค่าตัวเลยนะปกติเนี่ยท่านจะตอนนี้ 80 กว่าจะ 90 แล้วนะครับแต่เสียงยังใสเพราะว่าผมดูแลสุขภาพท่านมา 10 กว่าปีแล้วนะครับท่านก็ได้ร่วมบุญโอเคครับคำนี้ขออนุญาตมอบเพลงกับอาจารย์รวงทองให้สักเพลงหนึ่งแล้วเดี๋ยวเรียนเชิญท่านมาร่วมร้องเพลงด้วยกันนะครับ หายเหนื่อยเลยครับ นอนรถไฟมา เพื่อที่จะมาคุยเรื่องกิจกรรมวันนี้ครับ สาธุครับ ตานั้นเจ้า แสงงาม ใจลูกทั้งงามงามเหลือบัวนิยม ตานั้นเจ้า งามน้ำคม ร้องเพลงพระพิรม ชมแล้วชื่นหัวใจ หอมเอ่ยเชยชื่นชวน เจ้าเย้ายวน หวนชวนให้ชมร่ำไป สวยเอ่ยเชยชื่นใจ ยิ่ง ยวนหรือใจ ใครใครทั่วใคร ชื่นชม ก็คงเห็นเจ้าวิไล สุขใจนับวันจวน
คุณไม่อยากให้คนคนนี้มีพลังบ้างเหรอฮะ
หากคืนจวนลาด่วนสิ่งสงวนก็สิ้นราคา เศร้าเอ่ยเศร้าใจ ให้ ลม สุข ยา
สวัสดีครับ
อยู่เดียว ใจ เฝ้า หาความรักตามสัญญาหลั่งน้ำตามองหน้าทุกวัน โปรดมา เวทนาเสียดายน้ำตา อาลัย สุดใจ รำพัน เสีย ใจ นับวันมองไม่เว้นวัน มันมองร้องไห้ เศร้าหัวใจ อะไรนับไม่เว้นวัน เศร้าหัวใจ อะไรนับไม่เว้นวัน นับไม่เว้นวัน ขอบพระคุณครับ ขอต้อนรับท่านผู้มีเกียรติที่เพิ่งเข้ามาถึงด้วยนะครับบังเอิญผมมาจากลำปางฮะเป็นอดีตรองผู้อำนวยการโรงพยาบาลลำปางมาประชาสัมพันธ์คอนเสิร์ตการกุศลเพื่อจะหาเงินก่อตั้งมูลนิธิหัวใจไม่แพ้นะครับวันที่ 29 กุมภาพันธ์นะฮะท่านมีโอกาสเรียนเชิญมาฟังศิลปินแห่งชาติอาจารย์รวงทองทองลั่นธมและก็ อาจารย์วินัยพันธุรักษ์นะครับจะมาเล่นคอนเสิร์ตที่นี่แบบใกล้ชิดกันเลยนะครับท่านไม่คิดค่าตัวเลยต้องการอยากจะให้ได้เงิน 200,000 บาทให้ครบ ผมมีอยู่แล้วแสนประมาณ110,000 กว่าๆแต่ที่มีผู้บริจาคมา 13,000 เดี๋ยวผมจะรีบโอนทันทีและจะได้ประกาศยอดนะครับว่าได้เท่าไหร่แล้วแล้วอาจารย์รวงทองคงดีใจแล้วว่าโอ้อาจารย์ไม่เหนื่อยแล้วใกล้จะสำเร็จแล้ว <laughs> ขอบพระคุณมากๆเลยนะครับ ขอร้องเพลงของอาจารย์วินัยพันธุรักษ์อีกสักหนึ่งเพลงแล้วเดี๋ยวเรียนเชิญทุกท่านมา
สบายดีไหม
สวม เจ้า